ระวังนะเฮ้ยดูน้องเยันดูน้องด้วยน้องด้วยโอ้โห ดูน้องด้วย
อ๋อไม่เอาเจอต้องเก็บไว้
ยายอุ้มน้องขึ้นมาอุ้มน้องขึ้นมายาย โอ้โดนไม้ทิ่มมันนะ
ใช่อ่ะ
ช่วยอยากว่า ชื่อขาว
ขาว
ผม ชื่อ ขาว
ขาว
เออผมชื่อ
สวัสดีครับ
ท่านองครักษ์สวัสดีครับท่านองครักษ์ องครักษ์มารับ
ท่านทราบเรื่องใช่ไหมครับท่าน
น้องข่าวเองกับเองนะครับผม
น้องชื่อน้องขาวครับท่านพอดีน้องอยู่พี่ชายสองคนน้องพี่ชายเขาชื่อดำแต่ เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า โดดอยู่เนี่ยอยู่เขาอยากจะว่าพอน้องโดดอยู่ที่โดดอยู่ละ เออเนี่ยจริงๆเป็นคนนี้ เออเรื่อง ผู้ชาย
ไปก่อนนะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย
ช่อง พาไปเรื่อยวันนี้ไม่มาแค่สองคนทุกคน
ข่าวดีทุกคนนะวันนี้ ใหญ่พาผมแล้วก็
น้องขาว
น้องข่าวเนี่ยจะไปส่งให้กับคนลับแลพี่ๆส่งเข้าเมืองลับแลซึ่งเราบอกผ่านแหวนไปแล้วว่า ขอให้มารับน้องข่าวไปอยู่ด้วยเพราะว่าน้องไม่มีที่พึ่งน้องไม่มีที่ไปพี่ชายน้องเสียไปแล้ว
ใช่ เราก็ไม่สามารถดูแลสองคนไหวต้นไม้ก็พอดูแลได้อยู่แต่ถ้ามีน้องขาวมาก็คงจะไม่ไหวจริงๆทุกคนนะ
ตอนนี้ ใช่ ใช่ตอนนี้ต้องบอกว่าน้องมีตัวอยู่ตัวคนเดียวลำพังไม่มี ญาติพี่น้องไม่มีพ่อแม่แล้วถ้าพี่ชายไม่อยู่คือไม่รู้จะอยู่ยังไง ทำใจลำบากมากตอนนี้ก็คือ
อืม
มีทางเดียวคือขอให้คนลับแลรับไปดูแลแล้วก็ไปเป็นองครักษ์ก็ได้ไปเป็น
โอ้ย เป็นคนใน
คนช่วยเหลือบ้านเมืองก็ได้ทุกคนนะ
ใช่ คือให้น้องได้มีงานทำด้วยคนอยู่ในเมืองลับแลแล้วก็อีกอย่างให้น้องได้รู้จักคนที่มากขึ้นน้องขาวทุกคนนะซึ่ง ทุกคนครับทุกคนถ้ายังไม่รู้ว่าประวัติน้องขาวเป็นยังไงมาเป็นไงมาไงก็ย้อนไปดูที่คลิปได้ที่ผมไปช่วยเหลือน้องมาจากป่าชายแดนอีกฟากหนึ่งซึ่งพี่ชายน้องชื่อดำนะ
ใช่ อืม
พี่ชายน้องชื่อดำมาเอ่อโดน จะบอกไงโดนฆาตโดนโดนพวกโจรอ่ะ
ทำร้ายจนเสียชีวิต
ใช่ก็คือจะเอาของมีค่าจากน้องแล้วก็ของพวกสัตว์ที่ที่เอ่อพี่ชายน้องล่าได้อ่ะโดนขโมยหมดเลย
นี่ก็เอาเสื้อที่บ้านให้ใส่นะ เสื้อที่บ้านแล้วก็กางเกงที่บ้านกางเกงน้ำต้นไม้นะเนี่ย
ใส่ไปก่อน
โอเคทุกคน
โอเค
เดี๋ยวผมกับใหญ่
ทำไมอ่ะ รู้จักอ่ะเอาไป
จะเดินทางไปส่งน้องเขาให้กับคนลับแลนะซึ่งวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆอากาศโปร่งใสแจ่มใสก็คือขอให้ปลอดภัยทุกอย่างโอเคทุกคนขอกำลังใจจากพี่เขาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้พวกเราคนที่ยังไม่ติดตามก็ติดตามแล้วเข้าไปดูคลิป ย้อนหลังได้นะครับผมแล้วก็ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการ support ให้พวกผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมไปทุกคนเดินทางกัน
ทุกคนเดินทางครับผม
go ตอนนี้ใหญ่ก็กำลังเดินทางเพื่อจะไปส่งน้องนะแล้วก็ผมจะหาพื้นที่ที่มันอ่า ดีๆแล้วก็ สะดวกในการมารับน้องนะ
จะจากไปที่เราแบบว่าโอเคโอเคที่แบบไม่ไม่มีมีที่กันไปแล้วก็ไม่โล่งกันไปเพื่อเราจะได้ปิดบังสิ่งที่เราอยู่ด้วยทุกคนนะ
ใช่
เพราะว่าจะให้คนรับแลมาเที่ยว ไม่รู้ใครมารับน่าจะเป็นน้องชายผมหรือเป็นองค์รักษ์หรือเป็นใคร
ใครมารับก็ได้ขอแค่เป็นคนในเมืองลับแลก็พอ
ใช่
ขอให้ผ่านไปด้วยดีแล้วก็ขอให้น้องเจอแต่เรื่องดีๆนะต่อไปนี้
โอ้มันสวยอ่ะเล็ก
อ่ะ
มันสวยดีว่ะ เอาเนาะ ลองล่างดู ว่าเยอะแยะอ่ะไม่ต้อง เร็วไม่ต้อง
พวกนี้กี่อะ
แล้วก็
อีนี้แค่อีนี้แค่เออ ไปรับน้องให้รับน้องด้วย ข้างล่างลงได้เปล่า
ตรงนี้มันเป็นบันไดอ่ะดิ
ลงได้เหรอ
ได้ มึงกลับมาได้เปล่า
ได้
มาแยกว่า อุ้ย
ตอนนี้ผมก็อยากอยู่ใกล้ๆแบบใกล้ๆน้ำนะทุกคนด้านล่างจะเป็นน้ำแต่ ตอนนี้เราอยู่บนหน้าผาซึ่งมองไปคือชันมากพี่ๆอยู่ดิ
ไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้สวย สวยสวย สวยอันนี้สวยมากเลย
หนูไม่ได้ลงมือเลย หนูก็บอกพูดเลย
เนี่ยมันเป็นหน้าผาเลย
โอ้
นี่เนื้อเหมาะเลย
สวยมากพี่
จริงๆนะ เหี้ย
ระวังนะเฮ้ยดูน้องเย็นดูน้องด้วยน้องด้วยโอ้โห
โอ้ย มาไป
ดูน้องด้วย
อ๋อไม่เอาเดินเขาเก็บไว้แล้ว
ยายอุ้มน้องขึ้นมาอุ้มน้องขึ้นมายัน
ไม่เอา เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไม่ไม่
โอ้โดนไม้ทิ่มมันนะ
ไม่ใช่อ่ะ
ช่วยเอาขวะ
นี่ว่าอะไรกันลงดี
เออนี่ก็ได้ ไปได้ป่ะ
ได้ได้ได้ นี่น้ำตกด้วย
ต้องบอกว่า เออ
มาก่อนนะเนี่ยก่อน
ฮะ มีคนมาตั้งแคมป์เหรอ
เออ ไอ้เรื่องว่า ไปเขาจะ
อ่ะ
ไอ้ยะ
อ๋อนี่ก็ได้เนี่ยนะ
เดี๋ยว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 จะดู แล้วรถนี่
โอเคทุกคนเราเจอรอยก่อไฟแล้วทุกคนนะ ซึ่งจุดนี้อาจจะเป็นจุดที่พวกนายพรานเอ้ยแปรงฟันนี่
ทำไมนอนวะ
ไม่มีคนมานอนเหรอทุกคน
เออไม่ดีว่ะล้มดีว่ะ
อาจจะเป็นจุดที่พวกนายพรานเนี่ย มา พักผ่อนกันเพื่อจะออกหาล่าล่าล่าพวกของป่าหรือเปล่า
เออ ล่มดีว่ะ
ดูดิวิวดีมากไหมพี่ดูดิ
เฮ้ยงู ตัดต้นไม้มาเจอ
ใช่เหรอมั่ว
เนี่ยต่อวัน
เถาวัลย์คล้ายๆงูทุกคนนะนี่
ผมเหมือนเลย คุณที่ดีว่ะเนี้ยนั่งมันต้องแคบจริงเว้ย
โอเค เออ
อยู่อยู่หน้าผาเราว่าจากว่า
ก็ ก็ วันนี้ น้องขาวจะ ไปอยู่ เมืองลับแล หรือเปล่าได้หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะต้องรอให้คนคนลับแลมารับนะ
โอ้แม่นะ เออเจอเจอ ที่ ปลอดภัย ทุกคนมาเจอใบจะมาเอ้ยจะสอนภาษานอนก่อน โย น้ำเมยนะน้ำเมย ชื่อ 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 น้ำเมย น้ำเมยชื่อ
ชื่อขาวอัว
เอ๊ะ จะชื่อสายคนนี้รับแลรู้เรื่องบอกเนี่ย
มันก็ค่อยรู้บรรลุลาซูมไปได้เลย
งั้นอย่างเดียวคือแต่บารูทูมันรู้ภาษาไง อย่างเดียวคือต้องให้อยู่ตรงนี้ผีบางทีก็พูดกะเหรี่ยงได้
น้ำเมยเนาะ อัว ใส่กุหลาบขาวอ่ะ
อืม
ชื่อขาว
ขาว
ผม
สอง
ชื่อ
สอง
ขาว เออผมชื่อขาว
สีข้างขาว
เออพี่ก็เออนะถ้านี่นะมันก็ยังฮ่าห้างฮ่าห้างแล้ว อยู่เอ่อไรเจ
สองห้าอุกอี
อยู่เออเราเผลอเจเอเราเผลอเจก็เราเผลอมาเอนะก็อยู่
ห้างอุกา
อืม
อุกายี
นี่ผมก็รอรอน้องมารับนะทุกคนนะไม่รู้จะเป็นน้องหรือว่าเป็นใคร รอคนรับแล น่ารับเรา รอดูว่าจะมาตอนไหนไงแต่เราไม่เร่งไม่รีบทุกคนวันนี้เราเป็นวันที่จะมาส่งน้องขาว แล้วก็เป็นวันที่เราจะ รอฟังคำตอบจากคนรับแลว่าจะรับหรือเปล่านะผมไม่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 แน่ใจว่าจะสามารถไปอยู่ได้หรือเปล่า การที่เขาจะรับใครเข้าไปในหมู่บ้านหรือว่าเข้าในเมืองเขาอ่ะเขาไม่ใช่ว่าจะรับง่ายๆนะ
อืม
ต้องดูต่างๆเรื่องของ ประวัติ ต่างๆผมว่าเขาต้องมีความละเอียดในการตรวจคนเข้าเมืองเหมือนกันนะทุกคนนะ เหมือนตมทุกคนเอาง่ายๆ ตรงนี้ต้องมีพวกนายพรานมาตั้งแคมป์แน่เลย แต่ว่าร่องรอยก่อไฟนานนะน่าพักใหญ่ๆแล้วเพราะว่ามันมันไม่ใช่เรื่องที่ใหม่ๆละ กองไฟก็เก่ามากแล้ว
อากาศแจ่มใสมากพี่วันนี้อากาศดีดีนะแดดออกสวยงามมาก ปลอดโปร่ง เมื่อไหร่อะพวกบางทีน้องยังเศร้าๆยังเสียใจคิดถึงพี่ชายนะ
ใช่
เออในมูลพลังโอ้เลยนะ อ๋อเสยไว้นะบ่บ่หมอเสย
ห
บ่หมอเสยยังมีคน
อืม ที่
อืม มันมูลเคยบ้างนะ ลองผา อ๋อ อืม ว่าไหมว่าไหม เขาจะเอาเรื่องนะ那么我妈叫我那那树这了包了ปู了ปู อ่ะว่าแม่อ่ะ
The
ว่าแม่โอ้ก็บังโจ了个
เนาะโอ้เนาะโอ้ไข่ซีเรียสเนาะโอ้ยใหญ่เนาะ
โอ้บังโจ了个呢看是呃是朋友的
เขาบอกว่าเขาพูด เขาบอกว่าเขาพูดไทยไม่ได้พี่เขาเข้าไปเขาจะรู้เรื่องไหมเขาบอกเขากลัวกังวล
กังวลกังวล
คนมันต้องกลัวเดี๋ยวก็เป็นอยู่กับคุกคีนานเดี๋ยวมันก็เป็นเอง ให้อยู่กับเรื่องผีนะเรื่องผีพูดกะเหรี่ยงได้เหมือนกัน
ซึ่ง ใช่ผมให้ลุงน้องผีเป็นคนสอนแก รู้เหรอ ผมให้ลุงน้องผีเป็นคนสอนแก เรื่องของภาษา
ใช่
พูดภาษากะเหรี่ยงกับลุงน้องผีได้แต่ว่าให้ลุงน้องผีสอนเรื่องภาษาไทยต่างๆให้น้องเรียนรู้นะ ได้รู้ว่าภาษาไทยพูดยังไงกับลุงน้องผีเพราะว่าอย่างที่ผมบอกทุกคนผมไม่มีเวลามาดูแลน้องไงทุกคนผมเลยส่งน้องไปอยู่นู่นดีกว่า ผมต้องรอลุ้นว่าเขาจะรับน้องเข้าไปหรือเปล่าถ้าเขาไม่รับน้องเข้าไปอยู่ด้วย ผมก็คงต้อง กลับไป ที่บ้านเพื่อให้น้องอยู่กับผมก่อน อันนี้คือ ทางแก้ไขทางแรกนะ แต่ถ้าเขารับน้องผมก็จะโล่งจะจะรู้สึกว่าเออมีคนช่วย support เรา ก็ภาวนานะภาวนาให้คนลับแล เอ็นดูน้องแล้วเอาน้องไปเลี้ยงดูแลที ให้น้องอยู่กับพวกลุงลุงผีก็ได้ให้อยู่กับพวกอ่าคนป่าก็ได้ให้อยู่ด้วยกัน
อาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่คอยช่วยเหลือบ้านเมืองก็ได้
นะ
เพราะมันดูแบบแข็งแรงอย่างนี้นะหน่วยหน่วยหน่วยการดีอ่ะ
ก็คือสงสารน้องคนสงสารมากเพราะว่าน้องคงเอาตัวรอดยากในป่าคนเดียว น้ำมันแรงเลยทุกคน เพราะเสียงข้างล่างดังมากเลย
พี่พี่ครับ เรามีข่าวร้ายนะที่ หมอดู เมืองลับแลเขาเสียชีวิตแล้ว ซึ่งต้องบอกว่าท่านไปอย่างสงบ ท่านไปอย่างสงบแล้วก็ไม่ไม่ทรมานไม่เจ็บไม่มีใครทำอะไรเขาเขาไปด้วยความสงบคือปิดชีพตัวเองก็คือเหมือนมาหยุดหยุดหายใจไปเองนะ แบบ
เหมือนตรอมใจตายอ่ะ
ใช่มันตรอมใจตายหมอว่าความจริงที่ผมได้รู้คือผมผมอึ้งเลยนะ น้องชายออกมาบอกว่านี่แหละ คือ สิ่งที่เขาอยากจะทำมาตลอดสิ่งที่เขาแบบพยายามจะปิดชีพตัวเอง แล้วเขาก็ไปจริง
จำได้ไหมที่เราเคยเจอเขาตรงน้ำตกเขากำลังเอาหินทุบตัวเอง
ๆใช่
เอาไม้ทุบหัวตัวเองอ่ะ
นั่นคือเราไปเจอทันนะ
อืม
ลุงหมอดูเขาตายท่านั่งเลยนะ แบบนั่งพิงหินแล้วก็ตายอ่ะ เพราะว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ จุดที่เขาเสียชีวิตอ่ะเป็นจุดที่อ่าเคยมีภรรยาเขาอยู่
ใช่หญิงสาวถือร่มอ่ะทุกคน
ใช่ลิง
ถ้าใครที่ยังไม่รู้ย้อนไปดูคลิปได้ผมก็จำไม่ได้ลงไปเมื่อไหร่นานมากแล้ว
ใช่ ใช่หญิงสาวถือร่มดำเป็นภรรยาของลุงเลี้ยงผี ไอ้ลุงหมอดู
หมอดู
ตอนนี้เขาน่าจะได้เจอกันแหละเขาจะเขาตามภรรยาเขาไปนะ
ต้องสงสารเขานะแต่เขาอย่างว่าเขาเลือกทางนี้ไงเขาเลือกทางแล้วเขาต้อง ยอมรับตามที่เขาทำไว้อะ ผมว่าน้องบอกว่าเขาหายไปในเมืองเป็นอาทิตย์แล้วอะแล้วไม่กลับออกมา
อืม
เขาคิดว่าคนคิดว่าคงจะไปเที่ยวในเมืองพวกกูหรือเปล่าอย่างเงี้ย
แล้วช้าขาดคนอยู่ดวงไปคนหนึ่งนะคนที่แบบทำนาย ทำนายสิ่งต่างๆไว้ล่วงหน้าได้อะ
มันเป็น เวรกรรมของเขาที่ที่ที่ต้องจำเจอในชาตินี้ทุกคนเป็นปกตินะ
โอเคยายเดี๋ยวนั่งรอกันนะ ก็หวังว่าเขาคงจะรับทราบรับเรื่องที่เราขอไปขอให้เขามารับ
คิดว่าเขารู้แหละแต่ว่าต้องดูว่าเขาจะออกมาตอนไหน
อืม
เพราะว่าก็จะเขาออกมารับได้เขาต้องคุยเจรจากันก่อนว่าจะเอาไงจะรับไปไหมหรือว่าไง แต่อย่างว่าผมว่าเขาต้องช่วยเหลือเราผมคิดไว้นะเพราะว่าเขาก็เห็นใจเราแหละ เรื่องหลายเรื่องที่เขาเราช่วยเขาช่วยเราเนี่ยเขาก็ต้องมีความแบบว่า เมืองพี่เมืองน้องอย่างเงี้ยทุกคน ก็ขอให้ทุกคนก็ขอให้เขารับเข้าใจเราแล้วก็ ให้มันรับเรื่องทุกอย่างให้น้องสาวได้มีที่อยู่ดีๆ ไม่แน่น้องขาวจะมีภรรยาข้างในเลยนะ ถ้าโตพอนี่น้องอายุเท่าไหร่สิบหกสิบเจ็ดเหรอสิบหกเหรอ
ก็คงจะเหมือนบาลูอาซูอะเดี๋ยวก็มีครอบครัว
อืมมีหลักมีแหล่งแค่นั้นเลยอ่ะเป็นหลักเป็นแหล่ง นี่บาลูก็โชคดีนะพ้นจากความตายมา บาลูถือว่ามีบุญมากเลยอ่ะ แล้วก็ลุงเลี้ยงผีอ่ะเป็นที่แบบ บาลูต้องทดแทนลุงเลี้ยงผีแบบหนักมาก เฮ้ย ชี้ตกใจหมดเลย
อุ้ยพี่พี่
ครบแล้วครบแล้ว
องครักษ์มาแล้วพี่องครักษ์มาแล้ว
ครับครับ ท่านสวัสดีครับ
ท่านองครักษ์สวัสดีครับท่านองครักษ์
มาเลย
องครักษ์มารับอ่า
ท่านทราบเรื่องใช่ไหมครับท่าน
น้องข่าวเองกับเองนะครับผมน้องชายผมอ่า น้องชายผมไม่มาใช่ไหมครับ
ไม่ว่าง
อ๋อน้องกิจไม่ว่างทุกคนนะก็เลยให้องครักษ์มารับแทน โอเคเดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวถ้าถ้าเดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ให้ท่านฟังก่อนนะ
เชิญนั่งก่อนได้ครับ
เดี๋ยวนั่งก่อนนะครับท่าน
ผมจะขอเล่าประวัติน้องคนนี้ฟังก่อนว่าเป็นไงมาไงแล้วก็มาอยู่กับผมนี่ไงครับท่านท่านเชิญครับ ก็ได้ยังก็ก็ยัง
ท่านนั่งบนหินนะครับท่านบนหินนะท่าน
ท่านครับสวัสดีครับท่าน อ่าพอดีผมไปเจอน้องที่ป่ามาครับท่าน น้องอยู่กับพี่ชายสองคนน้อง น้องชื่อน้องขาวครับท่านพอดีน้องอยู่พี่ชายสองคนน้องพี่ชายเขาชื่อดำแต่ เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า ไม่คาดคิดคือน้องต้องเสียพี่ชายไปเพราะว่าโดนพวกไอ้พวกคนที่ไม่ดีคนชั่วครับพวกโจรชั่วโจรป่า มันทำร้ายพี่ชายน้องโดยใช้อาวุธทำร้ายจน ถึงแก่ความตายนะท่าน น้องจึงเหลือคนเดียว แล้วทีนี้ผมก็เลยว่า ถ้าผมไม่เอาน้องมาอยู่ด้วยน้องคงจะแย่ คงจะไม่มีที่ไปแน่เพราะว่าพวกโจรป่ามันคงไม่จบแค่นี้ครับท่านเราต้องหาวิธีเพื่อจะเอา ยังไงอะมาเอาของมีค่าจากน้องอีกท่านรู้ว่าน้องไม่มีแต่ว่าถ้าน้องเจอคนในป่าน้องโดนมันเจ็บแน่ๆครับท่าน เพราะตอนที่น้องเจอพี่ชายน้องน้องหนีออกมาด้วย ผมเลยอยากจะรบกวนคนลับแลหรือว่า ท่านองครักษ์ครับ รับน้องไปอยู่ด้วยได้ไหมครับท่าน ท่านมีคุยกับพระราชาแล้วใช่ไหมครับ
ขอไปให้พระราชาทราบอีกครั้ง
อ๋อเป็น
ว่าพระราชาอนุญาตหรือเปล่า
เป็นยืนยันอีกครั้งหนึ่งที่พระราชา
ทุกคน
ได้ครับท่านผมก็ จะลอง ให้น้องเขาไปอยู่ดูถ้าน้องอยู่ไม่ได้ไงท่านมาบอกผมได้ครับท่าน หรือถ้าน้องอยู่ไม่ได้อยู่ไม่สนุกหรือว่ามีปัญหาอะไรท่านบอกผมได้เลย
ผมขอเข้าไปคุยด้วยนะทุกคนนะขอตั้งกล้องไว้ทุกคน
มันก็มาอนุญาตไป
ได้ครับ พอดีผมสงสารน้องมากครับท่านผมอยากให้น้องแบบ เจอทางที่ดีกว่านี้แล้วก็ ผมเองก็ดูแลไม่ไหวครับท่านผมมีน้องที่ดูแลที่บ้านอยู่แล้วแล้วก็ผมไม่ค่อยมีเวลาดูแลน้องด้วย ก็อยากให้ส่งน้องมาอยู่กับท่านมากกว่า
ข้าแต่แต่ว่าพระราชา เรียนเรื่องนี้ไว้
ใช่ใช่แล้วตอนนี้ที่เมืองวุ่นวายไหมครับท่าน
มีมีวิ่งมา
เออตัวเสียตัวเสียบ้าไหมอะ บ้าสำเนีย
ว่า
โจอยู่เนี่ยอยู่เขาอยากโจเพราะโจอยู่ที่โจอยู่ละ ใช่ไหม
เด็กคนนี้ พ่อเรียน ผู้ชาย ยินดีของข้า
ผมมากครับท่านผมมากครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เราจะพาน้องไปเรียนรู้
ใช่
วิชาต่างๆในเมืองลับแล
ก็ผมอยากให้เด็กคนนี้จะเป็นโตอนาคตของหมู่บ้านของชุมชนเมืองลับแล
ก็ขอให้น้องได้เป็นเหมือนท่านเหมือนท่านก็ได้เป็นแบบ เป็นไอดอล แล้วเป็น ตัวอย่างที่ดีของคนอื่น ดูแลหมู่บ้านได้นะนะขาว อย่าดื้อนะเข้าไปอ่ะ เป็นคนดีเป็นเด็กดีนะ
ช่วยงานช่วยงานเขาช่วยงาน
ช่วยงานเขานะ มาเจอเพื่ออาลีนะมาเจอซุย
อืมอืม
มาเจอตะ
อืม
เกม่วงแล้วพออยู่ระวังจะนะ
อืม
ท่านครับน้องพูดไทยไม่ได้ครับไทยกะเหรี่ยงแต่เราไม่รู้วิธีสื่อสารนะครับ
เอาให้ เรื่องสื่อสารกับเด็กคนนี้
ครับหนีอ่ะ
เออ เอ้ย
น้ำเมยขาวอ่ะ
เอ้ย
เออผมชื่อขาวพูดดิผมชื่อขาวใครวะ
เอ้ย
เออผมชื่อขาว ใช่ครับงั้นเดี๋ยว ผมจะเชิญท่านนำน้องกลับไปดูแลด้วย โอเคเดี๋ยวย่าจะให้องครักษ์พาน้องกลับไปนะ
โอเคโอเค
คุณท่านไม่พูดเลย
ขอบคุณมากครับท่าน
ขอบคุณมากครับท่าน
อืม
ขาวบ๊ายบาย
อืม
เจอกันนะขาว
ไปเลย
ทุกคนครับตอนนี้ ขาวกับ องครักษ์ก็ได้กลับไปแล้วพี่ ดีใจนะได้มาส่งน้องครั้งนี้ ใหญ่ไปเดินดูรอบๆพี่นะ ทุกคนครับตอนนี้ก็ ส่งตัวน้องขาวไปอยู่กับ คนลับแลเรียบร้อยแล้วก็ขอให้น้องขาวเป็นเด็กดี เป็นคนดีในชุมชนในหมู่บ้านเมืองลับแลนะอาจจะ ช่วยเหลือ คนลับแลได้อีกแรงหนึ่งในการต่อต้านพวกกบฏนะก็ขอให้เป็นตัวอย่างที่ดี ของทุกคน แล้วก็คิดว่า คนข้างในคงจะต้อนรับน้องขาวดีนะพี่ๆนะขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วก็ องครักษ์ท่านก็บอกว่าจะสอนวิชาสอนวิชาความรู้สอนการเอาตัวรอดต่างๆให้ เป็นไวๆเพื่อจะได้ อ่าออกมาทำหน้าที่ดูแลหมู่บ้านเหมือนองครักษ์นะ สงสารน้องมากพี่นะน้องก็อยู่ตัวคนเดียว พ่อแม่ไม่มีพี่ชายก็ดันเสียไปอีก ก็วันนี้ ถือว่าสำเร็จในการส่งตัวน้องขาว ให้กับ เมืองลับแล เดี๋ยวมีเวลาผมกับใหญ่จะเข้าไปเยี่ยมน้องด้วยทุกคนนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ไม่ดูแบบไม่ทิ้งน้องทุกคนถ้าเราปล่อยน้องไปโดยที่ว่าเราไม่กลับไปดูแลเหมือนกับว่าเราฝากแบบ ฝากไปโดยที่ไม่ไม่ช่วยเหลือไม่ไม่ไม่อ่า เรียกว่าอะไรอะ ไม่เราไม่ทิ้งน้องอะทุกคนนะ ถึงจะฝากน้องไปเราก็จะเข้าไปเยี่ยมน้องเข้าไปดูแลน้องเหมือนกับพี่ชายเขาคนหนึ่งโอเคทุกคน ผมขอตัวกลับก่อนตอนนี้ใหญ่ก็เดินดูเซอร์เวย์รอบๆว่ามีอะไรแปลกๆหรือเปล่า ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจพวกเราด้วย แล้วก็ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามา เพื่อให้เราได้รู้กับสิ่งที่เราไม่เคยรู้นะพี่ๆนะ ขอบคุณจริงๆครับผม เดี๋ยววันนี้ผมขอปิดคลิปก่อนแล้วก็เดินทางกลับไปทำงานที่ไร่ต่อพี่ๆนะ โอเค บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ